เอ็งใช่ไหม อืมไอเขียว อืมใช่ครับ อืมอืมอีพวกนี้อืมยกผิดเกมมันแย่ อีกละเออก็ เอ็งฆ่าไอ้ส้มใช่ไหม อืมผมไม่ได้ฆ่าครับฉันรู้ว่าเอ็งทำงานเป็น เกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสี เกี่ยวอะไรด้วย ในนรก เออเออ เออเฉียด อืม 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 เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ อือ อือ นี่ หยุดซะ ยัง ลุกมาอยู่เหรอยิง เออ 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 อย่าขยับ ไม่งั้นฉันยิงเอ็งไส้แตกแน่ ชิบหายไง ปืนนึงกลับมา เอา เออ เพื่อปืนลั่น วิ่งไปใส่ อืม อืม อะไรเนี่ย สาม สองหนึ่ง ชิบเพิ่งกลับมาเร็ว อี อันนั้นคือพี่ของฉัน อืมชิบหายแล้วเอาไงดี ล้มเอือกสุดท้าย ยิงปืนเอาเฮ้ย ก่อนตายเอาไง เอาผมวางปืนครับ นี่ เอา นี่ผมไม่ยิงครับผมเป็นคนดีคนดีชัวร์นะ ถ้าคนดีจริงไม่แตะปืน อือไม่แตะปืน ไม่แตะปืน อือ เอือ เออจริงเมื่อไหร่เองจะตายเนี่ย เฮ้ย เอาหัวโขกเออ คราวนี้น่าจะตายแล้ว โอเคก็ขอจบแล้วนะไอ้เขียว ตายแล้ว